สมบัติของสัญลักษณ์แทนการบวกนะครับ ในรูปแบบของต่างๆนะครับ ตอนนี้เรามาถึงรูปแบบที่ 3 แล้วนะครับ ว่าถ้ากรณีที่เป็นอย่างนี้นะครับซิกมาในวงเล็บนะครับ ai บวก bi นะครับ เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง n เนี่ยจะได้รูปแบบไหน ก็คือเราสามารถที่จะเอาตัวซิกมานี้นะครับ คูณลุยเข้าไปในวงเล็บได้เลยนะครับ คูณลุยเข้าไปในวงเล็บแบบนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาลองพิสูจน์ให้ดูว่า เอ๊ะ มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงนะครับ แต่ขอ mark ไว้นิดนึงนะครับ ก็คือกรณีที่จะทำแบบนี้ได้เนี่ย มันจะต้องเป็นกำลังหนึ่งนะครับ คือตรงนี้ต้องเป็นกำลังหนึ่งหรือไม่ใช่ยกกำลังสองอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าการที่จะเอาซิกมาคูณลุยเข้าไปในวงเล็บได้เนี่ย ต้องเป็นรูปแบบ ปกติแบบนี้ไม่ได้เป็นกำลังสองสามสี่นะครับ โอเค เรามาดูว่าที่มาที่ไปว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับ <laughs> คือทำไมเราถึงจัดรูปอย่างนี้ได้นะครับ ก็เราเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าเราใช้เป็น ซิกมานะครับ AI บวก bi นะครับ แล้วก็เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 3 แล้วกันนะครับสมมุติว่าเราเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ถึง 3 เอา 3 ตัว เราจะคิดแบบปกติเลยนะครับ โดยที่ยังไม่ใช้สมบัติดูว่ารูปแบบมันเป็นยังไง แล้วก็ A ตัวที่ 1 บวก B ตัวที่ 1 ใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็น A 1นะครับ บวก B 1แล้วก็กำลังบวกอยู่กับนะครับ ชุดที่ 2 ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นเริ่มตัวที่ 2 ละใช่ไหมครับ มี 3 ตัว A 2บวก B 2นะครับ แล้วก็บวกกับ A 3แล้วก็บวกกับ B 3โอเคนะครับ ก็คือเมื่อเราเห็นลักษณะแบบนี้นะครับซิกมาคือผลรวมของ A I บวก B I นะครับ I เริ่มจากตัวที่ 1 ถึงตัวที่ 3 แล้วก็กระจายออกมาได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือ A ตัวที่ 1 บวก B ตัวที่ 1 กำลังบวกกับ A ตัวที่ 2 บวก B ตัวที่ 2 กำลังบวกกับ A ตัวที่ 3 บวก B ตัวที่ 3 นั่นเองนะครับ โอเค คราวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเครื่องหมายบวกหมดเลยนะครับ แล้วก็เขาจัดกลุ่มกันแบบนี้ ถ้าเราลอง เอ๊ะ เราจะเปลี่ยนเป็นเอา A มาไว้กับ A ได้ไหม เราเอา A มาไว้กับ A แล้วก็เอา B ไว้กับ B คือแยกกันให้ชัดเจน แล้วก็เอา A 1นะครับ จัดกลุ่มใหม่นั่นเองนะครับ A 1นะครับ มาบวก A 2แล้วก็บวกกับ A 3นะครับ จัดกลุ่ม A ล้วนๆนะครับ แล้วก็มาบวกกับ B 1นะครับ บวกกับ B 2บวกกับ B 3ก็คือ B ล้วนๆนั่นเองนะครับ แยกกันชัดเจนว่า AB นะครับ คราวนี้พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็คืออะไรครับ มันก็คือเห็นไหมครับ A 1บวก A 2บวก A 3มันก็คือ ซิกมา AI นะครับ เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 3 นั่นเอง แล้วก็เครื่องหมายบวกเชื่อมอยู่เอาลงมาเหมือนเดิม b 1 b บวก b 2บวก b 3มันก็คือซิกมา Bi เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 3 นั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นที่มาก็คือ มันมาจากการที่เราจัดหมวดหมู่ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็นำซิกมา คูณลุยเข้ามาในวงเล็บแบบนี้ได้นั่นเองนะครับ กรณีนี้ เพราะฉะนั้นก็นี่คือสมบัติ ลำดับที่ 3 ของเรานะครับ ก็เดี๋ยวสมบัติลำดับต่อๆไปลองทำความเข้าใจไปทีละข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวมีตัวอย่าง ต่อจากคลิปที่เราพูดคุยกันเรื่องสมบัติหมดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ